เย็นมากเลยอ่ะ อากาศแบบว่า
ชั้นแรกน่าจะตรงนี้อ่ะ
จับงู เพื่อความปลอดภัย
อ้าวไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
อันนี้ขึ้นไป ได้เหมือนกัน ได้เลย ไปทั้งสองทางตาบอกแล้ว ชั้นแรกซ้ายมือก่อน
โอ้ มา ระวังนะ จับมือฟ้า
หยุดตรงนี้แหละ โอ้
เร็วเร็ว เลยอ่ะ
ชั้นแรกนะจ๊ะ เป็นแบบนี้
คนเยอะมาก เห็นในคลิปเขากระโดดลงมาในหินใหญ่ๆอ่ะ
โอ้
เหรอ
แล้วเขาเห็นกุ้งด้วยเยอะมาก
เฮ้ย
ใช่
คลิปอะไรอ่ะ
เขาไปเที่ยวที่ไหน น้ำตกอะไร เฮ้ยน้ำตกสะปันเหรอ มัวเปล่า
เออจริง
เฮ้ย โฆษณาให้กล้องฟังที่ว่า BelGium ไปดูอะไรที่ไหนยังไงมา
ไหนไปดูหน่อย
หนูไปดูที่นั้นอ่ะเขาไปจับปลาจับกุ้งกันอ่ะ
เออ
เยอะมาก เยอะมากแล้วก็มีปลาหมึกด้วย
เหรอ
ที่น้ำตกเนี่ยเหรอ
ใช่
มันตกบ้าอะไรมีปลาหมึกอ่ะ <laughs> ไหน
แล้วมันมีนี้ตรงนี้มันจะเป็น
อันนี้มันที่ที่ลุงเขาลงมาเมื่อ ที่เขาลงเขาลุงเขาลงมาเมื่อกี้นี่แหละ นี่แหละเราต้องขึ้นไปค่อยๆมีเวลาทั้งวัน
ไม่เดิน
ไม่ดูบันไดอย่างนี้ดิ
อ๋อ เป็นบันไดแบบ เหล็ก เหล็กพาด ก็ค่อยๆระวังนะ
สำหรับเด็กๆนะแต่ผู้ใหญ่ไม่เป็นไร มันเป็นบันไดห่าง
โอ้ยม้ากระโดดลงได้เลยแบบเนี้ย
ใช่มันเป็นบันไดห่าง
สภาพลงว่าอีกที
<laughs>
<laughs> อาจจะนอนหรือไม่ก็หัวทิ่มลง
ไปดูนะ
เราข้ามมาฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
เป็นบรรยากาศชื้นๆนะคะ
เดินไปดิเนี่ย
เหมือนอยู่ใน
เย็นมาก
ภูเขาในป่า
เรือ
บ้าไหนลื่นๆ
ย่าเมี่ยมมือมา
จะวุ่นวายนิดนึงนะคะ
บ้าลื่นๆแล้วมันจะลื่นอ่ะ
มันลื่นๆนะ เดินไปเรื่อยๆนะ อุ้ยอากาศจะเย็นกว่าเดิม
คนที่สี่จะดีมากไหม
ฮะ
ที่เจ็ดดีนะที่แปดดีนะ อยากลงไปเล่นมาก
เออ อยากลงไปเล่นมาก
ดูที่เราลงไปเล่น
ป๊าอย่าบอกนะว่าป๊าจะไปต่ออ่ะ
ไปต่อสิ
700 เมตรอ่ะป๊า
ใช่แค่นิดเดียวเองมีครึ่งกิโล
ที่โดน
นิดเดียว นิดเดียวก็นิดเดียววะ อ่ะ ไป
ไม่เอา
ขี่หลังได้ไหมอ่ะ นิดเดียวขอขี่หลังได้ไหมอ่ะ
ทีหลังไอ้เยี่ยมอ่ะเยี่ยมดื้อ
อามาเรียมากิน
ไม่
ไม่ไม่ไม่เดินเลยลูก
นั่นจะ
ปลานู่นน่ะนู่นน่ะ
มีน้ำด้วย
เยี่ยมไม่นำขาขึ้นไปลูกไป เยี่ยมใส่รองเท้าผิดข้างเปล่าวะลูก เยี่ยมอย่าเพิ่งเยี่ยมอยู่เฉยๆก่อน อ้าว เออ
บ๊ายบาย ไม่แย่กับป้าดิ โอ้ โหยกิ้งกิ้งไป กิ้งมา
ย่าเดินตามมา ขึ้นมา เอ๊บ เยี่ยมนั่งอยู่นี้ก่อนยืนอย่างนี้นะ เอ๊บ
ไปเยี่ยมกับเจ๊มา
เยี่ยม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออตกกันแล้วนะ สู้ๆใช่ไหม
ใช่
เยี่ยมเก่งเดินมา700 เมตรเดี๋ยวเดี๋ยวลูกระวังหล่นนะ
โอ้โหเดินมา700 เมตรอ่ะ
ใช่ลาถึงน้ำตกชั้นที่3ใช่ไหม
ขาโอ้ยเหนื่อยมาก
เย็นไหม
เย็นอันนี้คือชั้น100ละ
เฮ้ยชั้น100พี่อีก
100
เขาที่เขากระโดดน้ำกันน่ะเหรอ
เออกระโดดน้ำช่วงน้ำลึกมากอ่ะ ไปเด้อ ไปเยอะกัน ไปเด้ออะไรเด้อ
เยี่ยมไปสไลเดอร์อีก
ไปเด้ออะไรเด้อ ที่สไลเดอร์ไปอยู่ทางนี้คอมเบลโอ้ยตูด
เอาแล้ว เอาแล้วครับ นี่นะ นักปีนเขา ผู้พิชิตจังกับสไปเดอร์แมน ฮึบ <laughs> ต้นจำเบ้า
มันจำเบ้าบาจะบุ อ่ะจับมาไปไป จับ